วันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ได้ชื่นชมบารมีของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง วันนี้ท่านก็เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านก็ไปดูการจัดงานพืชสวนโลก และท่านก็ไปดูหนองน้ำ ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งก็เป็นไปอย่างราบเรียบราบรื่น เพราะมีทั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปรอต้อนรับ มีทั้งรัฐมนตรีไปชี้แจงรายงานการปฏิบัติหน้าที่ของกระทรวงที่ตนเองรับผิดชอบ ก็ฟังรายงานที่ประชุมเสร็จแล้วท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งท่านก็ไปทำบุญโดยการปล่อยปลา สามหมื่น ตัว ก็เป็นที่ชื่นชมของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับว่าบารมีของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งยังยิ่งใหญ่ยังเหลือล้นคับบ้านคับเมือง ก็ต้องดูต่อไปครับว่าภารกิจการตรวจราชการของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งจะมีกิจกรรมอย่างไรบ้าง และผมจะคอยรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งให้ทราบเป็นระยะระยะ